เอาละครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานเฮาครับผมมาทงไฮ่ทงนาอีกแล้วครับผม หากินข้าวปลาอีกแล้วครับผม เป็นบรรยากาศงามครับผม จากแม่นา แล้งหนาฝนเขาเขียวตลอดกรุงเทพกรุงไทยนี่ก็ได้ กรุงเทพอยู่แต่กรุงเทพบ้านนอกครับผม เอาละครับผมมาบ้านสวนแล้วครับผม เฮ็ดนงกระจักเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเตรียมอุปกรณ์ครับผมครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีจ้า
ปูนเพิ่นเฮ็ด มื้อนี้เฮ็ดหยังกินนะคุณแม่
โอ้
มีเนื้อเสือ
สิออมเนื้อติดมันเนื้อเสือใส่นี่นะ
ใส่
เหี่ยวจ้ะ
ใส่หมากงูเงี้ยว
ใส่ใบ
โอ
ไอ้ใส่หยอดมะละอ่อน
้ ใส่ยอดมันละ แถมเฮาที่มีพิเศษอีกอย่างหนึ่งเนาะคุณแม่เนาะ
โอ้มีแล้วเนาะสังเกตแก้วจ้า
อ่าแม่นบ่ แจ่วขมๆแม่นบ่
จ้า
เอาจัดไปครับผม คนคนเจียว
อืม
โอ้ เนื้อก็เป็นเนื้อเสือได้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
เขาที่ออมแซ่บๆหมักงูเงี้ยวมันหวานเลยคุณแม่
จ้า อืม
อืมออมแบบบ้านเฮา ตำ กระเทียม
ใส่
หอม
พริกใส่หอมแดงใส่กระเทียมใส่หอมแดงใส่ออม แซ่บแซ่บ
น้ำกระจอนบ่
จ้า
หมักงูเงี้ยวเฮาก็หั่นเรียบร้อยบ่คุณแม่
จ้า
เดี๋ยวมันก็ยุบเนี่ยคุณแม่จะหั่นตัวหน่อยเลยเนี่ย
หือ
หวานเลยบ่หมัก
หวาน
ปลูกเองนักเลงพ่อ จัดไป
<laughs>
เอา ไฟก็ฮ้อนเรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดซอยใส่เลยค่ะ
ออมบ้านเฮานี่คือเฮ็ดคือแกงปลาครับท่านผู้ชมครับผม คือแกงปลาบ้านเฮานี่ล่ะ เคยกินแต่ตอนน้อยๆเนาะ
จ้า
หมูเหี่ยวแกงใส่ ขัวใส่ไก่บ่เอ้ยมาแซ่บมานัวคักมันเด้อ
<laughs>
อืม
พริก
อืม
สุก
โอ้หอม เอามากุ้งเหี่ยวสุกก่อนเนาะ
จ้า
เนื้อเอาใส่แป๊บเดียวพอ อู้หอมท่านผู้ชมครับ หอมเครื่องแกงแบบบ้านๆเฮา
จ้า เกลือกัน ให้เจ้าเขาขาดเกลือบ่ได้
ที่เหลือค่อยปรุงอีกทีนึงบ่
ผงปรุงรสจักหน่อย
อ๋อ
ผงนัวจักหน่อย อืมหอม
เอาอันพ่อมันยุบๆแล้วก็ใส่รสเพราะว่าหมักงูเงี้ยวมันหวานในตัวแล้วก็ยุบหลายมันก็เละเนาะ
จ้ะ
แม่ เอาที่โคกใส่รสครับผมื
อ ม
หวานๆครับผม
ง่ายง่าย โอ้เป็นตะเพ็ดแผ่นบันนี้นะ
บ่เผ็ดดอกรสชาติมันจัดจ้านดี
<laughs> สุดยอด
โอ้ย คุณผู้ชมครับกินมันเขา
ใส่เลือดกัน
นี่แหละเคล็ดลับครับผมออมบ้านเฮา
เอาอีกเรื่องแล้วเนี่ย
อ่า เคล็ดลับบ้านเฮามันต้อง ใส่เลือดเนี่ยมันจะได้ความกลมกล่อมของเลือดครับผม
จ้ะ
เห็นบ่พอเลือดสุกก็ เป็นอันว่าใส่เนื้อได้เลย ไอ
อืมฉันยังกิน้
อีกหนึ่งอย่างก็คือ
ยายน้องยังกินไปแล้วน้ำนัวจ้าปลาแดกจ้า
น้ำปลาแดกครับผม ปลาร้าปลาร้าอ่าปลาร้า กลิ่นหอมรันจวนใจครับผมปลา
น้ำปลาจักหน่อย
ปลาร้าต้องปลาร้าดงๆเลยครับผม
จ้า
หอมแปดบ้านเก้าบ้านเหมือนเหมือนสองสามบ้านธรรมดา
<laughs> อืม
นี่ออมแบบบ้านเฮาครับผม คันบอกว่าออมกับมีมีน้ำคันบอกว่าขั่วคันมีน้ำเลยเนาะคุณแม่เนาะ เออ
จ้า
แกงขั่วเพิ่นว่า
น้ำออกกัน
เอาละครับผม สีเริ่มเปลี่ยนแล้วครับผม
จ้า
ไอ้ที่เข้มๆนี่คือสีของเลือดครับผมมันสิ
เลือดจ้า
เฮ็ดให้เอ่อ ความกลมกล่อมเพิ่มนี่ครับผม เอาละครับผม
งูเงี้ยวสุกแล้วเนาะ
งูเงี้ยวพ่อหอมๆสุกๆแล้วก็ใส่ไปเลยครับผมเนื้อ
จ้า อืม สีสันสีสัน
เอาเนื้อแค่ยุบๆก็พอแล้วผมเนาะ
อืม จ้ะมันเคยยำง่าย
แม่น เป็นจังได๋แม่ชิมเบิ่งเป็นจังไดรสชาติ
โอ้ นัวดีขนาดเลย
บ่ กลมกล่อมเลยบ่
อืมจ้ะ
ตบท้ายด้วยผักหยังน่ะ
ผักไส้จ้ะยอดผักไส้อ่อนพ่ออ่ำลำจ้ะ
โอ้มะระขี้นกครับผม
จ้ะ ยายนุ่งบ่ใส่เพียยายนุ่งได้
แม่นแม่นแม่น
ยอดมะละอ่อน
โอ้ยออมแบบบ้านเฮาของแท้แน่นอนเลยครับผมขมอำลำ
จ้ะ เรียบร้อยจ้ะ
อืม
อ่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs> โอ้มื้อนี้ บรรยากาศดีดีมื้อนี้มากินข้าวจ้า
คือเก่าคือเก่า มันจะบรรยากาศดีทุกมื้อครับผม
ทงไห้ทงหน้าคือเก่า
ครับสวัสดีครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับเจอกันแบบ อลังการคือเก่าครับผม
ว่าสิมา
แซ่บๆนัวๆตามภาษาบ้านเฮา
ว่าสิมาแกงอัน เนื้อใส่นี่อย่างเดียว
ออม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 ครับผม
เอ่อออมออม มันบ่แล้ว
ครับผมครับผม
<laughs> มื้อนี้กินน้ำในน้ำลูกค้าเมิดมื้อจักหน่อยก่อน
จุครับผมจุ แซ่บๆครับผม บ่ละ มือนี่อยากโดยตรงเลย
อยากนายฮ้อยอยากบ่
อยากครับผม
มีหนาจังบอกให้ยายนงจัดมาให้
มา
มาเด้อจุน้ำกันแซ
ออมเนื้อเสือติดมันครับผ่ม
บๆ
นี่
ใส่อ่อมเนื้อเสือใส่บักง่วงเงี้ยว
อืม อือหือ
อืมอ่ะ นี่ โอ้เจ้าของเพิ่น นี่อ่ะ รุ่นนี้เอ้า มา อืม
หั่นเนื้อมา หั่นเนื้อเสือมา
อันนี้เนื้อนี่ตา เนื้อช่อน เนื้อเสือยายน้องออมใส่
อ๋อออมเรียบร้อยแล้วมันดอกออมออมออมสมัครป้อมแป้มแล้ว
ที่แรก ที่แรกก็จะจงไว้อยู่
อืม
ก็เลยหั่นเพื่อน อืม
อืม
ของมักยายน้อง
ลูกน้อง เจ้าทินเจ้าทิน
<laughs> ไม่ใช่ว่าลูกน้องเถอะลูกพี่
อืม
อืม อืม
อืม
อืม
ขนาดกัน
เอาเอามันรุ่นนี้ละ
อืม เอาพริกกระเต่า
บางๆ อืม เนี่ยรุ่นเนี่ย
อืม มามามา อืม
มา กินข้าวด้วยกัน มาเด้อจ้าเด้อ เจนงลงมือแล้ว สดแซ่บๆเนื้อติดมันกันนะ
มือผู้ขา
อืม อืม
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 โอ้
หมักป้องแป้ง กับเนื้อเสือมันเริ่มเข้ากันดีครับ
น้ำมัน
อืม
อืม เอฟซีว่า
โอ้
เห็นยายน้องกินข้าวอ่ะ มันบางเลยเหรอพ่อ
บัง เจ้าจุงมากุลาพายาม บอกเลย
<laughs> ยัวยัวเตะเขาโกนหรือเป็นยัง
เอา กลัวว่าใครดีมันแดง อืม
อืม อืม อืม กักกันยังไงเนาะ
อืมบาง บางบางมันนี่เขา เขาพี่ก็เกิดเดียว
แม่น บางแง่ผัก
ผักเก็บตามท้องไร่ท้องนาครับผม
ร้าน ร้านปลูกไว้พอได้เก็บกินจ้า
อืมบ้านสวนบ้านสวน
จักหน่อยนี่ ก็จะเห็นกันแทบทุกมือละอยู่บ้านสวนมันนี่ยายน้องสิมาปลูกผัก กับหลาน พ่อให้ เอฟ ซี ได้กิน ผักปลอดสารพิษ <laughs> อืม โอ้ สามสิบเก็บหอยหูหวย <laughs> ดกดก มาเกินหน่อย
อืม เนื้อเสือพันผัก พันลูกโดด
เนี่ยเสือใส่
โอ้ยเนื้อ
เอาท่าน
ไอ้จ้อนโอ้ย
ยายน้องเอา
เนื้อเสือไปอ้อมเนาะลืม
ยายน้องเอาออมแมว
ฝังใจแต่กับเนื้อเสือเว้ย
คนหมัก ออม ตดน้ำ อืม กินสามจังอิ่มจ้า ผักกระไรก็จะมีกินผักอย่างนี้
ช่วงนี้ก็จังร้อนจังหนาวดูแลสุขภาพเด้อครับเด้อ หาแนวบำรุงร่างกายเจ้าของ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว มื้อที่หนาวก็หนาวดื้อมื้อที่ร้อนก็ร้อน
อืม
บรรยากาศยามเช้าก็ดีอยู่ โอ้เจอพริกล้อเข้าไป นี่คำใหญ่ๆจังซี่ครับผม เนื้อเสือนี่มันสิหวานนะครับผมพอมาเฮาใส่เลือดเข้าไปเองความกลมกล่อมเนี่ยเบ้อโอ้ยเข้ากันเลย ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม ขอเลือดนำเพิ่นมาเฮาซื้อเนื้อเพิ่น ขอมาจักหน่อยหนึ่งมันหยดใส่พอเฮาคอมแล้ว
โอ้ คำเขาตาตีใบตับ คุยเจียว โอ้สุดยอดเลย <coughs> ว่าสิกินให้มันเบื่อเมื่อใดก็บ่เบื่อ เก็บร้านปั๊บก็อยากปั๊บโลดแนวนี้ ใส่สุดปฏิบัติงานเมื่อใดกะ
จังซี่แหละครับผมอยู่กับ
คือเก่า
อาหารการกินก็อยู่จังซี่แหละครับผมจุดบ่มีเปลี่ยนแปลงหรอก อย่างที่ก็อัดคลิปต่อเนื่องกันก็
จ้ะ
ไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาพ่อได้
เฮาเก็บร้านแล้วก่อนเฮาจังได้มาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
พ่อให้พ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านเฮาคิดฮอดบ้านครับผมเจ้าของก็คิดฮอดบ้านคือกัน
จ้ะ
ติดโควิดก็บ่ได้เมื่อฮะ ว่าสิเมื่อบ้านเมื่อสารคามก็บ่ได้เมื่อหา กินนำกันล่ะพี่น้อง อยู่กรุงเทพกรุงเทพก็สร้างบรรยากาศเอา ถือว่าอยู่บ้านเฮา
โอ้แซ่บ
อืม ผักสะเดา ต้นที่เจ๊ตูปีนน่ะ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มานำ
มันเป็นดอกขาวแล้วเนาะ
อืมมันเริ่มออกไปแล้ว
เริ่มแก่แล้วมันบ่
พันนะ พันจุ่มเปเลย อื้อหือ
ว่า
อือหือ
หมอนี่บอกยากค่ะ <laughs> บอกว่าจะมากวนพระเขา <laughs>
เขาเขา อืม
แซ่บดีนะ อืม
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นนะ
อืม
ให้โมโหหิว โอ้เผ็ดด้วยกันนะพริกหน่อยๆกันนะ
ขายของก็มีเวลาไปซื้อปูทะเล กุ้งทะเลมากินเนาะ <laughs> แต่ยายน้องกับธนัดจังสี่ละว่ากับนายหอย
กินแนวเจ้าของมัก เราตรงๆน้องหอยเป็นคนที่บ่มักอาหารทะเลนะครับผม
อืม
กินได้ก็บ่หลาย แม่นไปกินซีฟู้ดนั่นก็จะก็บ่คุ้มราคาเลย อิ่มก่อนหมู่
ถ้าไปกินซีฟู้ดยังนั่งเล่นเซยอยู่
มันดีก็กินมาลองมาแก้มก็อิ่มแล้ว หมู อันหมูกระทะหนึ่ง
อืมเท่าไหร่หรอ
กินไม่หลายหมูครับผม กิน น้ำมันลงเข้าไปจัก แก้วสองแก้วแล้วอิ่มแล้ว บ่คุ้มราคาเขาจะเริ่มใหม่ไปนำ
สดกันนะ อืม บ่ก็กินอ้อมกินแกงหมดถ้วยปานนี้จักเสือ แซ่บ อืม
อือหือ อืม
แซ่บเนาะ
คันเป็นเนื้อเสือมันสิแซ่บ เฮ็ดอิหยังกับแซ่บเฮาลวกก็ได้ครับผม นี่แหละนะว่าก็ได้กินแบบนี้ครับ ครับผมเฮ็ดกินเฮ็ดด้วยกินเฮ็ดคือลักษณะคลิปของเย็น ของนายฮ้อยกับเจ๊นงนี่คือที่เป็นลักษณะที่ ให้วิธีการเฮ็ดไปพร้อมและกินไปนำ
จ้า
ที่บ่เน้นว่าต้องกินให้เบิดให้เกลี้ยงนะ
ผักอันไหน
เออ
กินได้แน่ผักอันไหนกินได้ใส่หยังใส่หยังกินได้หมดผักสวนหัวเฮา
ครับผม คือ เน้นตามวิถีบ้านเฮาว่านั่นล่ะ แม่นมาอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ ยังคงเอกลักษณ์ในการอยู่การกินแบบบ้านๆเฮาอยู่ครับผม
เปิดแก้วก่อน แก้วคมอารมณ์ดี อืม เขาไม่เห็นนะอยู่ในกินในข้องม่อนกับเพื่อลูกเพื่อหลาน เพราะมือนี้ยายน้องไม่ได้จับผักกระเดาเลย
เป็นครอบ
เพราะว่า
เป็นครอบครัวใหญ่ครับผม ผักอัน อันนี้ไหมมะระขี้นกนี่ไหม เพราะเฮานี่แต่ก็พอดีขมอำลำ มันนี่มักป้องแป้งก็หวาน อือหือ
เต็มปากเต็มคำ <laughs> เขือไล่กรอบเนาะ
อืม
โอ้ กินข้าวหมด <laughs> อืม มาแซ่บอืม อืม อืม
เอาละครับผม ก็ฝากเนี่ยฝากตัวคือเขาแล้วครับผม
จ้า
ซอยกันกดไลค์กดแชร์เนี่ย ง่ายๆตามแบบแบบบ้านเฮาลูกทุ่งครับผม
นี่ต้นสองเข่าสิ
อืม คันลิตัวนี้ลีก็มากินอยู่ร้านโลดเด้อโทรก็โทรมาก่อน
โอ้ยอย่าน้องแสบ ออม เนื้อเสือไหมใส่บะม่วงเหี่ยวเขากันดีดี ลบไทยใส่เอ็มเหี่ยวมาละน้อยเดียว อืม
อืม สนุกกับว่า
หมดอย่างจัง อืม อิ่มเลยได้บัดนี้ยายน้อง
อืม
ยาวเอายาวเอา อืม กินข้าวหมด
นะครับผม หมอลำดีหมอลำดังกะทิอำลาอะไรกันครับผมอืม
<laughs> สามหมอลำสิได้จากติ <laughs>
อืมฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเพิ่นผู้ฟัง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกันนะจ๊ะเด้อบ๊ายบายสวัสดีจ้า
ครับ
ยังเสียบอยู่
อืม จำไปจำไป
ลอยเขาได้หอยกันเขาเย็นลงหมด
เอาละครับผม สวัสดีนะครับเนาะสวัสดีกำลังตกดินครับผมบรรยากาศดีดีครับ
อืม
บ๊ายบายพุทธ